สวัสดีครับ เบื้องหลังการถ่ายทำ โฆษณาครับผม ช่อง 67 ครับ ฝากติดตามครับทางช่อง 67 ครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง การถ่ายทำ มื้อนี้ ถ่ายโฆษณาครับ อยู่แถวนี้แหละทุ่งนาเดี๋ยวตามมาเลยครับ เอาขากล้องขาหน้ามันหน่อย
กินมัน กินมันเด็กเอาแน่นะกล้วย
ครับ
มันคือกล้วยยี่สี
ถ่าย ฉากผสมพันธุ์กล้วย <laughs> จะดีผสมพันธุ์กล้วย
ยาย
โอ้กล้วยกับตื่นคนขนาดนี้เนี่ย เป็นตัวอย่างบางตอนครับผมเบื้องหลังครับ ตัดให้พี่น้องเบิ่งทาง มะแลแถวแถบ เนาะอาจารย์
แมน
<laughs> แต่ว่าผลงานที่ส่งไปออกทางช่อง 67 นะบุญมาทีวี
แมนครับช่องบุญมาทีวี
ครับ ก็ เป็น ให้พี่น้องเบิ่งเล็กๆน้อยๆซื่อๆนะครับ เอ้าไอ้นั่งอยู่นี่แหละแล้วก็ ซ้อมหีควายไปเรื่อยๆซ้อมแม่ได้หีใหญ่ก็ซ้อมไป เดี๋ยวลงแล้วเดี๋ยวลงแล้ว พร้อมยังพร้อมยัง ซ้อมหีควายไปเด้อเอา3 2ซ้อมหีควายเทคหนึ่ง <laughs> Action
ยาเด้อบอกเถิกกันเด้อ เอาไม่มึงกูเสื่องเองก็ได้ มึงงานมึงเด้อ
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวคัด
เอาเลยกินกินกินสู้กิน ย้ำให้กินบ่กิน ย้ำบ่มีให้กินผัดยากสู้นี่ โอ้ จะเป็นคืออีอยู่เฮือนเถอะเนาะ
สิ
สาธุ เจ้าที่เจ้าฐานเอ้ยซอยลูกให้เด้อ คุ้ยลูกเฮีย คันผู้ขาเห็นคุ้ยนี่ ผู้ขาที่ซื้อน้ำสลายแดง มาถวาย10 ขวดเลย สาธุ
ย้ายผมไป มาซื้อนี่ย้ายผม
เดี๋ยวพี่โตเดินไปอีกให้น้องก็เดินไปอีก อีกครับ นะครับได้ไปถึงประมาณนู้นเลยก็ได้พอดีรูเตาเว้ย
เอาไป
อันนี้ กดลงไปแล้วก็เป็นความจริงละแม่เอ๋ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม